ร้านของฝนนะคะ เปิดอยู่ที่ตลาดต้นลำไย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า พี่ๆท่านไหนสนใจ ชุดชนเผ่าชุดพื้นเมืองล้านนา สวยมากมายนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสี จะมีแบบชุดแล้วก็แบบเสื้อนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะเจ้า แบบน่ารักมาก เป็นเนื้อผ้าทอมือจริง ๆ นะคะ ทอมือจริง ๆ ใส่สบายค่ะ มีแบบชุดยาว แล้วก็เสื้อเป็นตัว สวยมากมาย มีหลายสีให้เลือกค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามไซส์สอบถามสีกันเข้ามาได้นะเจ้า สวยมากมายเลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจแบบสินค้าตัวอื่นๆ ข้างในร้านก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะเจ้า